แม่สี่
โอเค
สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปด สี่สามเป็น12สี่สี่เป็น16สี่ห้าเป็น20สี่หกเป็น24สี่เจ็ดเป็น24สี่แปดเป็น32สี่เก้าเป็น36สี่สิบเป็น40สี่11เป็น44
28
42เป็น48
เย้ใจ
เยี่ย
เย้ เอาแม่อะไรต่อครับ ได้แม่อะไรอีกครับ
ได้แม่อะไรอีกคะ
ได้อะไรครับ แม่ 5ได้ไหมครับ
ใช่
โอเค
5 1เป็น5 5 2เป็น10 5 3เป็น15 5 4เป็น24 5 8
20 5 5
25
5 6
30 5 7เป็น35 5 8เป็น40 5 9เป็น45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
เย้ใจ
โย
เย้ เอาแม่อะไรต่อดี